สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนครับเอา มาฮอดแล้วบาดนี้ เวทีมาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งเวทีแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้ ทีมงานตู้ลำโพงกำลังสิเอาลำโพงลงครับทางนี้นะครับทางพุ่นแล้วแล้วครับทางพุ่นเอาลงแล้วพุ่น นะครับอันนี้คือเบื้องหลังนะครับยังไม่ใช่เบื้องหน้านะครับอยู่เบื้องหลังอยู่ นะครับ โอ้ยร้านค้าร้านขายมันนี่คักขนาดเลย บรรยากาศดีขนาดพี่น้องครับติดหนองน้ำบักใหญ่เลยครับอยู่นี่ เป็นบึงบักใหญ่เลยครับ นะครับ ทีมงานเขาก็จอดรถกันอยู่หลังเวทีนี่ เรียงกันไล่ซ่ายอยู่นี่แหละนะครับ โอ้ผู้อยู่เบื้องหลัง ลุงตู่มาฮอดแต่โดนแล้ว ฮอดแต่เศร้าแล้ว สวัสดีครับลุงตู่ป้าหน่อย ใส่ของพี่ อะไรของพี่ อย่างน้อ ไปเบิ่งกันนะ มีผู้สาวมาให้พร้อมเอาคือว่าดีเถอะมันเกิดบ่
ร้านปลานิล
บ่เบิ่งกันดูมีของฟรีเอามายังอัน ปาด เพื่อชีวิตเพื่อชีวิตมัดผมหมดนี่แน่นอนขนาดเลยสี่คิวเพื่อชีวิตมัดผม รูซี่ เอา เบิดแล้วตัวนี่ น้ำสมน้ำสม
ข้าวยำใส่แซ่บให้
อืม
เอาหรือยัง กับกูนุ่น
หลังเวทีนะครับ ทีมงานก็พักผ่อน นอนเล่นนอนยั้งกันอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ โอ้นอนเรียงกันลอยซอยดีแท้ทั้งนี้นะ สวัสดีครับ ฮะ เออ นอนเลี้ยงกันอยู่ปันนั่นลูกแค้นเว้ย โอ้มันผู้ใดโอ้ยเอ้ในตัวไหน ก็สะเวินแท้วะ <laughs> หลังห้านหลังเวที พวกนั้นไม่แต่คนนอนพญาเจยก็นอนอยู่ทั้ง เฮือนเล่าพุ่นกลางเต็นท์กลางหยังพักผ่อนกันสนั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่าก็ค่ำแล้วล่ะ ครับ มาเบิ่งทางพี่เป็นโอ้ทางพี่เป็นขั้ว ขั้วหลังห้าน อันนี้เป็นขั้ว เอาท่าแปลงอย่างแนวนั่น สีแหบแสบ สีแหบแสบดัก
สวัสดีครับคุณหลอยวันแมนโช
เอ อ มาแล้วไป
ฮะ มากับอันมากับไอหนึ่งไอหนึ่งระหว่างเราสีมันมาไล่มือนี่
โอ้สาธุมาดีๆนะเถอะ กินข้าวไป นักกินเอายังบ่ที่เขากินวันเสาร์นี่
นี่ปวงเอาไปกินแล้ว
บ่เออเอาสั่น ป้าดโทษพ่อใหญ่ไหม พ่อใหญ่ไหม เขามีน้ำส้มมาแจกมีน้ำส้มมาแจกแต่ว่าหมดแล้วอาจารย์ว่า อืม บ่ทันได้กินน้ำหมูเลยน้ำส้มเนี่ย
โอ้ลงไปดีขึ้นหน้าตาได้สิบอก
มีอะไรกินวันนี้แม่ครัวเรา แกงเขียวหวานนะครับวันนี้โอ้โหหม้อเบ้อเร่อเทอเลย จ้า เอาจวดจัดจวดจัด ไปน้องไปเบิ่งทางหน้าก่อนไปแหบสีไปรอทางหน้าก่อนเด้อ
ยังตามไป
กดหนวดกดเข้า โอ้ยแน่นอนทำไมแหบสีนี่ เบื้องหลังชีวิตหมอลำ เครื่องปั่นไฟ นะครับ ทางพี่อีหยังนี่ โอ้ทางพี่ก็เป็นคว้างคือกันพี่น้อง เป็นคว้างน้ำคู่น้ำนะครับ ร้านค้าร้านขายก็มีคือกันทางพี่ เป็นคว้างน้ำคู่น้ำนะครับนี่ถ้าปวดเป็นวัดครับพี่น้องเพราะในวัดมันแคบ มันแคบเพิ่นก็เลยให้มาตั้งอยู่เดินอันลานอเนกประสงค์ทางพี่ นะครับ อ่ะไปดูหน้าเวทีกัน เดินทางหน้ากว้างปันใดไปเบิ่งกัน ไปดูข้างหน้าสิ ตู้ลำโพงกำลังจะขึ้น ยาวพญาหัดยาว ยาวยาวพญาหัดเรา ฮะ บอกพยาบาลมาล่ำแล้วแล้ววะที่ <laughs> คุยกันเอารถเด้อ พี่น้องกันคุยกันเอารถ <laughs> โอ้ศาสตร์หลายเลยตัวเนี่ย เพิ่นมาปูศาสตร์จองศาสตร์สนั่นเลี้ยวบาดนี่ว้าเถอะ มาเบิ่งทั้งหน้าห้านยายแล้วมาปูศาสตร์ทาแล้วชื่อศาสตร์เจ้าของได้บ่ละยายมาเลี้ยง เขียนซื้อไว้เด้อยายเด้อ อย่าเอาศาสตร์ของยายไปนั่งเล่นนะว่าสั่น <laughs> ยายแล้วมาจองศาสตร์ไว้แล้วพี่น้องมัดไปพร้อมญาติมันปิว ปูศาสตร์จองมองไผมองมันล่ะพี่น้องเอ๋ยบาดนี่เอาเอาเอา เมื่อคืนก็ศาสตร์เต็มเดินครับเมื่อคืนนี่ก็ดี เมื่อนี้ก็เต็มอีกแล้วครับพี่น้องหน้าเวทีเฮา จะน้อยรถหกล้อเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิเอารถออก พี่น้องเฮาก็สิได้มีหม่องจองศาสตร์กันอีกหลาย เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวพละเวทีฟื้นไฟขึ้นแล้วพละนะครับพี่น้องจังสิมาไลฟ์สดในเบื้องแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบื้องหน้างานหน้าเวที นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังกับหมอลำทีมงาน เพชรลำเพลินเรานะครับ ล็อกแล้วบ่ โอเค อันนี้เป็นลานอเนกประสงค์ นะครับ ลานนั่นเทศบาลเพิ่นนะครับนี่ เทศบาลตำบลนาคำไฮนะครับ โอ้กว้างดีอยู่ดอกครับพี่น้องทั้งหน้าเฮ้ามานี่ก็ถือว่า สวดยอดเลยทีเดียวเชียว ร้านค้าร้านขายกันหลายนะครับทีมงานไล่สดมาแล้วครับรถจอดเธอเลยอยู่พี่ เมื่อแรงพ่อกันแต่แท้กับทีมไร้สด นะครับฝากพี่น้องเขาคุ้มปิดคือเก่าคือเดิมครับ ทักไปที่แฟนเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ นี่ครับกว้างๆบาดในเบื้องมุมกว้างพี่น้อง ปูสาดกันแล้วบาดนี่เอา จองจองแม่จองจอง ป้าโถอีแม่ข่อยมาแล้วบาดนี่ได้หยังละหันแม่น่ะสอยดาวบ่ โอ้สอยดาว นั่น <laughs> ตู้เย็นมือถือก็ต้องกระติกน้ำ <laughs> อีแม่เราได้ใกล้ตีแล้วว่าขันเราอะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเทศบาลเพิ่นนะครับงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลนาคำไฮนะครับ บ้านสาวพิมพ์นาคำไฮนะครับเมื่อเช้าเบิ้งคลิปเด้อพี่น้องเด้อเมื่อเช้าเห็น ทางหลังมันเป็นสาวพิมพ์นาคำไฮเบิ้งทางหน้าเป็นผู้ใดพี่น้องเขาไปเบิ้งเลยคลิปเมื่อเช้าในลงแล้ว นะครับ เบิ้งทางหลังมันเป็นพิมพ์นาคำไฮเบิ้งทางหน้าว้ายผู้ใดนี่สนอก <laughs> คลิปฮ่าฮ่า นะครับเมื่อเช้านี่ลงให้เบิ้งแล้วพี่น้องนะครับ โอ้บรรยากาศ ค่ำมาพี่น้องเอ้ย พวกล่ะ แนมไปไกลๆเนาะเห็นมุมเวทีจุดนี้นะครับ เดินใหญ่ๆแนวนี้นะครับพี่น้องโอ้ยคักๆๆนะครับ สำหรับหมอลำเพชรลำเพลินวันนี้ก็ อีกหนึ่งคืนพรุ่งนี้ก็จะได้เข้าบ้านพักนะครับพักผ่อนกันสองมื้อ นะครับแล้วก็จะออกมาอีกผลโอ้ผลว่าเอาศาสตร์มาปูสนั่นแล้ว ก็จะได้ออกมาอีกกะ วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับอีกสองงานนะครับก็จะได้พักอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เตรียมงาน ช่วงเทศกาลสงกรานต์บัดนี้นะครับอืม อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาแรกพอกันทั้งไลฟ์สด นะครับเดี๋ยวจะมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกันอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวฟืนไฟติดแล้วพุ่นละนะครับจากสิมานั่งคุยกับพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสบายดีย้ำมาแรงครับหมอลำเพชรลำเพลิน